อ๋อ น้ำมันนี่คือมันจำกัดระยะทางของเราแน่เลยฮะ อุ๊ยโอ้ยังไงครับ Ghost Mode มี2คนด้วย เฮ้ย อันแน่ โอ้โห ดูรถคันอื่นดิ เดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยว มึงขี้โกงเกิน สวัสดีครับผมห่วย gamer เจ้าเกมดีเกมดังเกมฟรีพิเศษตังมาเล่นครับเกมเสียตังผมก็เล่นแต่ตอนนี้ไม่มีตังนั่งเรียนเกมฟรีอยู่ ตอนนี้ผมอยู่กับเกม MINI Racing นะครับเป็นเกมแข่งรถนะครับ Hold Throttle Button อยู่ๆก็ให้ปลดคันเร่งเลยใช่ไหมมาเลย วันนี้เราจะเป็นนักซิ่งในตำนานอ้าวเดี๋ยวกดเบรกด้วยครับ อ๋อนี่คือถอยหลังครับถ้ากดเบรกนี่คือเราจะวิ่งถอยหลังใช่ไหม มีแค่เดินหน้ากับถอยหลังแค่นั้นใช่ไหม ลอย Air Control ครับ Hold Throttle Button อ๋อ Flip ใช่ไหมแล้วก็กดเบรกก็เดินหน้า โอเคสิครับ เป็นเกมแนวแข่งรถวิบากใช่ไหมอุ้ยแต่งรถได้ด้วยครับมีโหมดให้เลือกเยอะด้วยครับผมมีซิงเกิลมี Ghost มี battle mode เราเอาซิงเกิลก่อนแล้วกันครับ ลองเล่นดูก่อนนี้เป็นไง อ๋อน้ำมันนี่คือมันจำกัดระยะทางของเราแน่เลยฮะ อุ๊ยโอ้โห ยกล้อคว่ำเฉยเลยเราต้องบังคับหน้าหลังให้ดีๆนะต้อง balance ให้ดีๆ อู้ เอาคว่ำ next level 500 เมตรครับอู้เดี๋ยวคว่ำ เรามีน้ำมันเท่าไหร่เราจะใช้ให้หมดเท่านั้นนะครับอืดชึบ เอา ไม่ง่ายเลยทีเดียว โอเค400แล้ว400แล้ว เก็บถังน้ำมัน เราต้องถึง500แน่นอนครับวันนี้ว้า ไป466แล้วอะอีกนิดเดียวครับ แหม แต่มันมีน้ำมันให้เติมกลางทางด้วยนะแสดงว่ามันน่าจะไปได้เรื่อยๆนะฮะ มา400แล้ว400แล้ว เก็บน้ำมัน ชุบ อุ้ยทางนี้อันตรายทางนี้อันตราย หงายตรงนี้ตลอดเลย เราจะไปล้มตรงเนินเดิมไหมเนี่ย ค่อยๆไปครับค่อยๆไป ค่อยๆเลยนะ โอเค ผ่านแน่นอน นี้ผ่านแน่นอนฮึด เรียบร้อย next level ต่อไป 1,000 จะทำลายสถิติหรือไม่โอ้โหกระโดดข้ามเนินมาเลย700แล้ว อูดโอ้โห โอ้โหเอาชิบหายแล้วถอยหลังก่อนอืด เก็บเหรียญตรงนั้นไม่ได้เลยฮะเร่งเบาไป โอเค เร่ง full level ชิบหายแล้วน้ำมันจะหมดครับโอ้โหน้ำมันหมด เอาป้ายบังอีกเวนโอเคเดี๋ยวเราไปลองดูโหมดอื่นหน่อยนะครับว่ามันเป็นยังไง Ghost Mode นะฮะนี่มายังไงครับ Ghost Mode มี2คนด้วย เฮ้ย อันแน่ มีหลอกด้วยครับมาดิจะไปไหน หึกูแซงแล้วอู้ยัง เดี๋ยวก่อน อันนี้ล้อเลียนล้อเลียนเหรอ แซงกูแซงกูแซงนี่ไงกูแบกกลับครับแซงแล้วกูแซงแล้วกูแซงแล้วกูแซงแล้วซิ่งข้ามไปเลยลูกรัก หนีมันอยู่ข้างหลังอย่างไกลเลยครับมันยังมาไม่ถึงต้องระวังเนินตรงนี้ฮะเราจำด่านได้ ตรงนี้มันจะหงายหลัง เบรกก่อนโอเคเราข้ามเนินพิศวาสมาได้แล้วใช่ไหมอุ้ย ไปเอาเดี๋ยวอุ้ยมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว ไปครับหนีหนี ชิบหายแล้วมันแซง จะหนีไปไหน มึงจะหนีกูไปไหน ลงเนินครับทางลงเนิน อ้าวชิบหายคว่ำ โอเคโหมด Battle Mode ครับ ไปดูกันคนอื่นแล้วเปล่า2คนอีกแล้วครับ คล้ายๆ Ghost Mode เลยเนี่ย อุ้ยเดี๋ยว ไม่เร็วจังอะ โอ้โหไปอย่างไวเลยครับ Battle Mode นี่แทบไม่ได้กดเบรกเลยนะครับเนี่ย ข้าม ก็เล่นเป็นเก็บระยะทางเหมือนกันเลยนะดูเหมือนมันเก็บระยะทางเหมือนกันเลยนะ เพราะว่ามันจะมีขึ้นเตือนด้วยพอถึง500ปุ๊บก็เรียบร้อยอีกแล้ว เนินเดิมเลยกูไอโหมดทางซ้าย2โหมดนี่ครับเป็น Live Multiplayer กับ Play with Friend ใช่ไหมถ้าเรามีเพื่อนเราสามารถเล่นออนไลน์จอยกันได้ใช่ไหม Live Multiplayer เราไปดูมันเป็นไง Win Reward Level รอผู้เล่นคนอื่นใช่ไหมถ้าชนะก็จะได้รางวัลเป็นเงิน250เหรียญโอ้โหดูรถคนอื่นดิ เดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยวมึงขี้โกงเกินโอ้โห ไม่ต้องสืบเลย ไปอย่างไกลครับโอเคเราทำตัวเป็นเหมือนเต่าใช่ไหม เขาอาจจะเร็วก็จริงครับแต่อาจจะเป็นล่มข้างหน้าก็ได้หรือเปล่าวะไปสักไกลเลย สุดทางแล้วอะเฮ้ย เหมือนนิ่งครับโอเคเราจะไปเรื่อยๆความเร็วไม่มีผลกับเราอยู่แล้ว เก็บถังน้ำมันครับ โหมันยังไปเรื่อยๆอย่างนั้นนะ อุ้ยอ้าวเดี๋ยวขึ้นกากบาทนั่นคือตายแล้วใช่ไหมแซงมึงได้นะเฮ้ย เอ้า
สวัสดีครับ
ติดลมอ้าวกูแซง <laughs> ชนะครับผมบอกแล้วเราทำตัวเป็นเต่าช้าๆได้พาได้งามโอเคเราจะมาหน้าแต่งรถกันหน่อยนี่ซื้อรถได้ครับ โอ้โหรถคันโคตรใหญ่ โอเคเดี๋ยวเราลองอัปเกรดรถที่เรามีกันก่อนนะเรามีตังค์อยู่ประมาณ 1,469 เหรียญใช่ไหม อัปเกรดเครื่องหน่อยสิ โอ้โห ใช้เงินอย่างแพงได้แค่นิดเดียวเอง เอาเงินหมดแล้วครับโอเคได้ประมาณนี้นะมาลองกันด่านเดิม ไปสิครับโอ้โห รู้สึกว่าพอเรา ใส่ล้อหรือเครื่องเข้ามาทำให้วิ่งเร็วขึ้นนะเนี่ย วิ่งปู๊ดเลย โอเคระวังหงายหลัง อุ้ย อุ้ยเดี๋ยวหงายหลังหงายหลังหงายหลัง ยังไม่ทันไรเลย โอเคครับผมสำหรับเกมนี้ MINI Racing นะครับ ใครที่สนใจสามารถไปดาวน์โหลดกันที่ Android เลยนะครับ เป็นเกมแนวมอเตอร์ไซค์วิบาก ขับเก็บระยะทางนะ มีหลายโหมดให้เลือกเล่นเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่เพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีจ้ะ